รีวิวโรงแรมผกาวัลย์รีสอร์ทนะคะ อยู่มหาสารคามค่ะ น้องหญิงมาพักที่มหาสารคาม มื้อนี้น้องหญิงใช้บริการโรงแรมผกาวัลย์รีสอร์ทค่ะ อยู่ใกล้แยกแวงน้ำค่ะ ใกล้ๆกับโกลบอลเฮ้าส์มหาสารคามนะคะ อยู่ในหมู่บ้านค่ะ อยู่ในซอยนิดนึง เป็นรีสอร์ทนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นรีสอร์ทราคา 450 บาทค่ะ ด้านหน้า บรรยากาศอบอุ่น ต้นไม้หลายหลาย เช็คอินเรียบร้อยค่ะ ราคา 450 บาทฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งด้านหน้าจะเป็นบ้านเป็นหลังค่ะ 550 บาท ย่างเข้าไปค่ะ จะรถไปห้องเดียวกันนะจ๊ะ เจ้าของเพิ่นเว้าม่วนม่วน บ่มีอาหารเช้านะคะ มีแต่กาแฟให้ทานค่ะ เช็คอินเรียบร้อย น้องหญิงก็มาเก็บของบนรถค่ะ น้องหญิงได้ห้องนี้ล่ะค่ะ ฝั่งนี้ 450 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศในห้องค่ะว่าเป็นจั่งใด คนพักหลายค่ะ บรรยากาศอบอุ่นค่ะ โรงแรมนี่บ่แม่นโรงแรมใหม่นะคะ โรงแรมเก่าแต่ความสะอาดใช้ได้เลย ในห้องก็สิเป็นงานบิวท์อินนะคะ มีทีวี ตู้เย็น เตียงเป็นเตียง 6 ฟุตค่ะ บรรยากาศดี หม่องระเบียงมันก็มีนะคะ นั่งเล่นจิบกาแฟข้างนอกก็มีค่ะ นี่หม่องนี้หม่องนั่งเล่นนะคะ ข้างนอกค่ะ บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้ ฝั่งพุ้นก็อาจจะเป็นป่า แต่ก็ไม่น่ากลัวนะคะ บรรยากาศเงียบสงบอยู่ในหมู่บ้านค่ะ เสียงรถแล่นผ่านก็แทบบ่ได้ยินนะคะ เพราะว่าอยู่ในหลืบเติบจ้า ว้าว ห้องน้ำก็ถือว่าใช้ได้นะคะ โอเคเลย ผกาวัลย์รีสอร์ท 450 บาทเริ่มต้น น้องหญิงแนะนำเลยค่ะ